พี่เลี้ยวผมมาพี่เลี้ยวบูทบูทผมบูทผมบูทผมสวยครับ
จะเสร็จยังจะเสร็จยังพูดหน่อย
สวยสวยสวย
ไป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 
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เอาก็เอาก็ต้องเอาอ่ะ
ต้องเอาแล้วตอน
ต้องอันนี้แหละต้องอันนี้แหละ
มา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 มันขาดใครสรุปขาดใคร
เนี่ยแหละ วิธีกองโจรนะ
บ้านเอาไว้แป๊บเดียว
บ้านผมมาครบเมื่อกี้นับแล้ว
บ้านบ้านกูมามาเฮ้ยมาบ้านกูหน่อยดิอาเธอร์เที่ยโลนอ่ะบ้านกูอยู่ไหนวะ
นี่ทางเดินเขานะนี่ทางชุบเพื่อนทางเดินเขา
ไปเลยลงไปเลยไปเลยไปเลย
ดีไว้เฮีย
โฟกัสตัวชุบนะโฟกัสตัวชุบอย่าโฟกัสตัวยืน
มามามาตัวเต็มตัวเต็มตัวอย่ายืนมือดิ
ระวังเนินนะพี่ระวังเนินนะพี่
เข้ามาแล้วมาเตรียมตัวรับดิรับดิรับดิ
โอบโอบโอบหน่อย
กลางเพื่อน
ไปเดินไป
ตรงกลางตรงกลางเกตตรงกลางเกต
เจ้าชูเพื่อนด้วย
เฮ้ย
เขาตายเยอะเขาตายเยอะ
โอ้ ยเฮียลุงเบิร์ดกูตายเฮีย
กลางกลางเกตกลางเกตกลาง
โฟกัสตัวชุบโฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบหน่อย
ชุบเพื่อนอยู่นะ
เพื่อนกับเพื่อน
กลางกองเพื่อนตายเยอะกลางกองเนี่ย
ชุบตัวชุบตัวชุบ
ชูต้องกลวยแล้วชูต้องกลวยแล้วพี่เมฆ
ไปต่อไปต่อเฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โฟกัสตัวชุบหน่อย
โฟกัสตัวชุบเลยโฟกัสตัวชุบเลย
เล่นมีดเยอะ
เกมโฟกัสตัวชุบเกมโฟกัสตัวชุบ
พี่มาพี่มา
มามาตรงกลาง
ๆมึงอย่าแทงหลังเนี่ย
ผมตายนะ
พี่พี่
เฮ้ยก้าวหน้าตาย
พี่เลี้ยวใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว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 เอ้ยเอ้ยยืนดิยืนดิบูได้บูได้มุมนี้บูได้
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีนะอย่าตีนะ
ตีอะไรผมล้มพี่แป๊บนึงเฮ้ยหลังเข้าก้าวหน้า
มามามาช่วยเบิร์ดช่วยเบิร์ด
มานะไอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตาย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 พี่หลังผมมาผมมาผมมา
พี่หลังมาพี่หลัง
ตายโหล
ผมชุบจู
โฟกัสตัวชุบ
โบถีบกูได้ปะ
ไกลไม่ต้องไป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 
อะไรวะอยู่ตรงนี้วะ
พี่เลี้ยวผมมาพี่เลี้ยวบูทบูทผมบูทผมบูทผมสวยครับ
จะเสร็จยังจะเสร็จยังพูดหน่อย
สวยสวยสวย
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
ไปไปพอพอพอแล้วเกตไม่ตีเขาแล้ว
ไม่แลนแดงน่าจะมีไอเอ็กดีนะน่าจะดอกไม้ดีกว่าปะ
แบ่งสองลูกได้นะแบ่งสองลูกพุ่งเข้าไปเก็บ
ไปจุ่มอย่างเดียวไม่ต้องเล่นอ่ะไปจุ่มอย่างเดียว
ไม่ต้องเล่นอ่ะ
อย่าอย่านัวอย่านัวอย่านัวใจเย็น
เดี๋ยวกูไปลูกในเมืองเองรถสี่ประตูไปลูกในเมือง
เดี๋ยวไปดอกไม้
ลุงโฟกไปในเมืองนะลุงโฟกไปในเมือง
ไปดอกไม้
ไปดอกไม้นะ
ไปดอกไม้นะ
ไปดอกไม้
เหมือนกัน
ไปดอกไม้เหมือนกัน
มึงโฟกัสจุ่มนะไม่ต้องโฟกัสเล่นนะ
ดอกไม้นะไปดอกไม้ใช่ไหม
ไปในเมืองด้วยดอกไม้
แบ่งกันไปแบ่งกันไปในในเมืองด้วย
ผมไปดอกไม้ผมไปดอกไม้
ไปดอกไม้
ดอกไม้ห้าคันแล้วนะ
ไอ้ไป
แบ่งไปนู่นหน่อย
ใครที่เป็นคนขับ
ฮะบอส
ลุงลุงมาในเมืองแล้วรอกู้เพื่อนสี่ประตูคันนี้นะ
โอเคได้
รอกู้อ่ะรอกู้อ่ะรอกู้อ่ะอีกอีกหน่อยไหมอีกหน่อยในเมืองไม่อีกหน่อยขออีกหน่อย
ใครที่ไม่ได้พูดเมื่อกี้
บอสไปลูกไหนอ่ะ
ในเมืองในเมืองในเมือง
ใครที่เป็นคนขับแล้วไม่ได้พูดดังไปดิ
ไอ้ฟังกูนะไอ้ลูกดอกไม้มึงอย่าเพิ่งเข้ามึงรอข้างนอกเดี๋ยวกูบอกให้เข้าเข้า
เข้าไม่เพิ่งเข้าไม่เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าเดี๋ยวกูบอกให้เข้าให้เข้ามึงออกไปก่อนเลยออกไปไกลเลย
ถอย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 
แหลกแหลกไอ้เหี้ยในเมืองแหลกจัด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 
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปกู้เดี๋ยวผมไปกู้บอสลงเข้าก่อนได้เลยถ้ามันแหลกแล้วอ่ะ
โหลดพี่จุ่มเลยด้วยก็ได้
เยอะเยอะเยอะ
เออเดี๋ยวผมไปกู้เองเดี๋ยวผมไปกู้จะถึงแล้ว
เอามันจะสายตาถ้าถ้าเกินร้อยยี่สิบบาทเอาเลย
กูแหลกอะ
เซกชันเข้าได้แล้วเซต้าเข้าไปเลย
เข้าดิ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 
ดอกไม้ดอกไม้เอา
ดอกไม้เอาดอกไม้เอา
สามแก๊งแล้วเข้าไปสามแก๊งแล้ว
เข้าดอกไม้เข้าดอกไม้เข้าเพื่อน
เหลือมาที่เหลือมานี่นะเว้ยในสนามแล้วนะตรงแลนแดงนะ
โอ้โหพี่
รีบมารีบมามากู้เพื่อน
โอ้พี่
มึงพุ่งเข้าไปเลยมึงพุ่งเข้าไปเลย
แหลกจัด
เหี้ยในเมือง
โอมนะโมนะ
เอาเอาเอาตัวเก็บเอาตัวเก็บโฟกัสตัวเก็บ
โอมโอ้น่าเบื่อนะโมนะโมโอ้ยเหี้ย
จุ่มครับ
โอม
จุ่มกันเลย
อันนี้ตัวงัดมือหนึ่งนี่ว่ะ
จริงครับจุ่มเลยจุ่มเลยชุบเพื่อนด้วยครับ เอ็ม ดี ชุบเพื่อนด้วยครับ
เอฟ ดี อย่ามัวแต่เล่นเกา
เห็นเพื่อนไหมครับเห็นเพื่อนไหมชุบเพื่อนด้วยเอาเพื่อนหน่อยครับเอาเพื่อนหน่อย เอ็ม ดี ชุบเพื่อนด้วยครับ
พอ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 ครับพอพอ
พอแล้วครับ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้กูตายตอนจบ
เหลือหนึ่งลูกนะครับเราจะไปเจอกันที่จุดนั้นพบนะ
ไอ้สั้นขวาดกูตายตอนจบ
ก๊อตก๊อตก๊อตช่วยเพื่อนหน่อยดิก๊อต
มันก็ได้ช่วยเพื่อนนะ
อ้าวไอเลสมากับกูนี่
พี่แค่สวยพี่พี่ลืมเพื่อนไว้คนหนึ่งพี่
โหลสาระ
ครับครับขอบคุณครับ
เล่นแอร์ดรอปสภาอยู่ดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ครับลืมลืมศพเพื่อนไหมครับลืมศพเพื่อนไหมครับ มึงดึงศพให้เขาด้วยดึงศพให้เขาด้วย
ขอบคุณครับผม
ให้เขาด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียได้ขอบคุณครับ
เลสเลสไม่ต้องพูดนะว่าได้ไม่ได้ไม่ต้องพูดนะ
ไอ้เหี้ยมันใช้กระถาย
เลสเลส
ไอ้เลสใช้กระถาย
อยู่ไหนอะ
เลสเลสไม่ไม่ต้องพูดนะว่าได้ไม่ได้
เอ้ยแป๊บนึง โอ้ยเฮีย โอ้ย โอ้ยไม่มึงอย่าเพิ่งกดขึ้นมึงถอยออกไปก่อน
ไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้กด
ถอยออกไปก่อนแป๊บนึง โอ้ย เป็นรถไม่รักดีเฮีย
แหลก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 อยู่แหลกอยู่แหลกอยู่แหลกอยู่
เยอะเยอะเกินเยอะเยอะมากเยอะเยอะมากๆเซเบรัสแล้วก็คอลิเฟิร์ส
ใครคอมใครคอมนุ่งน่วงอ่ะรู้มือหน่อยนะใครคอมนุ่งน่วง
ลงมาลงมา
เร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลยตอนนี้เกินแล้ว
ไปกำลังไป
ลงมากู้นี่ลงมากู้
กูไม่ได้กูไม่ได้ไม่เห็นเพื่อนแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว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 
ได้ลุง
ใหญ่ไปถึงเต็ม
ไปไป
ใหญ่ไปถึงเต็มกูใหญ่กูใหญ่เชียร์กูใหญ่อะไรเต็ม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 
ไป
ไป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  ดูหน้าที่นะเว้ยเข้าเลยกูเข้าแล้วนะ
พี่เดียวกลัวอยู่ปะ
จากดอกไม้พอไปถึงเข้าไปเลยนะ ไปถึงแล้วเข้าไปจุ่มเลยนะ
ทรงไหม
น้องคอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถลอยจัดรถลอยจัด
พี่โอ เอาอีกแล้วพี่โอ
จบละจบละ
สวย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  สวยมากสวยมากพระรามแปด อะไรมา
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Take one.